คนเราเนี่ยนะถ้ามันไม่ถูกกันอ่ะเหมือนกับมันกินแหนงแคลงใจกันมานะต่อให้เป็นญาติกันอ่ะคำพูดอะไรที่พูดออกมาเนี่ยมันทำให้รู้สึกว่าเฮ้ยโดนด่า
มันไม่เอาอ่ะมันอคติอ่ะ
มันอคตินี่ขนาดเป็นญาติกันคุณลุงคนหนึ่งแหมอุตส่าห์เพิ่งกลับมาจากทำบุญวันเกิดซะด้วยนะครับเดินเข้ามาเจอหลานซึ่งเป็นญาติกันเนี่ยอายุห่างกันเยอะมากนะครับเหมือนกับรู้สึกว่าหลานด่าว่าไอ้แกไอ้แกอะไรแบบเนี้ยรู้สึกไม่พอใจหลานเขาบอกว่าเขาเนี่ย ด่าคนเล่นเกมอยู่แล้วด่าคนในเกมโทรไปฟ้องพ่อแม่ให้มาเคลียร์ปรากฏว่างานนี้ไม่จบง่ายๆมีเอามีดมาฟันจนเลือดอาบเลยครับ
ค่ะค่ะเนี่ยค่ะมันโวยวายอยู่ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะซอยประตูน้ำค่ะ
นี่แหละฮะเป็นคลิปที่ทางผู้บาดเจ็บนะฮะเป็นผู้หญิงคุณแม่เนี่ยพูดให้คนอยู่ในเหตุการณ์ถ่ายไว้เลยถ่ายไว้เลยผู้ชายก่อเหตุคนนี้ใช้มีดมาฟันหัวเธอเลือดอาบเลยนะครับ ก่อนที่ถูกผู้ก่อเหตุวิ่งไล่ด้วยนี่เพิ่งเกิดเมื่อเช้านี้เองนะฮะ7 โมงเช้าที่อยุธยาครับ ผู้ก่อเหตุชื่อว่าคุณนิดฮะคุณนิดอายุ59 ปีนะครับแล้วผู้ก่อเหตุกับผู้บาดเจ็บเนี่ยเป็นญาติกัน
ลูกสาวมันชอบด่าแฝะ
เรื่องของเรื่องมันเกิดอย่างนี้คุณผู้ชมครับ
ด่าแฝะไปแฝะมาด่าผมอยู่เรื่อยผมกลับมาจาก
ลูกสาวของผู้บาดเจ็บเนี่ย ก็อายุประมาณ 20 ปีวัยรุ่นเลยนั่งเล่นเกมอยู่ครับ
ใส่บาตรตอนเช้า 6 โมงเช้าผมกลับมาบ้านปุ๊บ
ลุงนิดเดินเข้ามา
ด่าแฝะผมเลย
นะฮะเขาก็เหมือนกับพูดจาลักษณะ
ด่าแฝะผมก็ด่าตอบโต้ไปมั่ง
ด่าแขวะด่าแขวะ
ตอบโต้ไปปุ๊บโทรไปบอก
ค่ะ
ลุงนิดบอกเพราะว่าเคยมีเรื่องกระทบกระทั่งกับพ่อแม่ของเด็กมาแล้ว
แม่เขา ลูกสาวมันชอบ
นะครับ พอเดินเข้าไปถามเฮ้ยมึงด่าใคร
อืม
ด่าแฝะไปแฝะมาด่าผมอยู่เรื่อยผมกลับมาจาก
เด็กก็ไม่สนใจ นะครับ ลุงก็เลยใช้เท้าถีบไปที่หลังของเด็กหญิงนะเด็กผู้หญิง
ค่ะค่ะเนี่ยค่ะมันโวยวายอยู่
ก่อนที่ เด็กผู้หญิงวัย20เนี่ยไปฟ้องพ่อแม่ครับพ่อแม่เขาก็มาเคลียร์มาลุมด่าทอแล้วก็มาทำร้ายเลย ถูกใช้ไม้ไล่ฟาดด้วยลุงนิดบอกเขาก็เลยต้องคว้าอีดาบเนี่ยออกมาไล่ฟันเพื่อป้องกันตัวเลยไปโดนหัวแม่ของเด็กคนนี้ครับ
อืม
ลูกสาวมันชอบด่าแฝะ
อ๋อครับ
ด่าแฝะไปแฝะมาด่าผมอยู่เรื่อยผมกลับมาจากใส่บาตรตอนเช้า6
ครับ
โม
ครับ
งเช้าผมกลับมาบ้านปุ๊บด่าแฝะผมเลย
ครับ
ด่าแฝะผมก็ด่าตอบโต้ไปมั่งตอบโต้ไปปุ๊บเขาโทรไปบอกแม่เขา
ครับ ครับ
แม่เขาอยู่แถว ไอ้ยามาด้าแม่มาถึงก็ด่าใส่ผมเลยแป๊ดแป๊ดแป๊ดไม่ได้ฟังเสียงอะไรเลย
ครับ ด่าเสร็จแล้วเขาก็ทำไงต่อ
ก็ผัวเขาก็ช่วยเมียเขาลุมผมเลย
ครับ
ลุมผมก็ลงไปฟ้าอีดาบมา
แม่ถ้าเราไม่เบลอหน้าไว้คุณผู้ชมจะเห็นรอยเล็บที่บริเวณใบหน้าลุงนิดด้วยเพราะว่าโดนข่วนที่หน้าและลำคอเป็นแผลยาวนะ
อืม
ตำรวจเลยพาแกไปสงบสติอารมณ์ซะหน่อยนะครับที่สถานีตำรวจ ได้รับบาดเจ็บที่มือในจังหวะที่แย่งมีดกัน แล้วแกบอกเพิ่มเติมครับแหมวันเนี้ยวันเกิดผมอายุครบ59 ปีเพิ่งจะไปทำบุญมาเลย เข้าบ้านปุ๊บเจอเด็กรุ่นหลานด่าแขวะเข้าให้แกเลยบอกคุมอารมณ์ไม่อยู่เลยโมโหมันปรี๊ดขึ้นมาครับเพราะมันมีปมมาก่อนหน้านี้
อืม
ปมคืออะไรบอกหลานสาวคนนี้เคยพาวัยรุ่นมาที่บ้านนะมาใส่กางเกงในตัวเดียวอาบน้ำกันหน้าบ้านเขาก็เลยไปเตือนลุงนี้บอกไปเตือน เพราะผู้หญิงอะ20 ปีเป็นสาวแล้วไงตอนนั้นก็เลยมีปากเสียงกันแล้วก็มีเรื่องกันเรื่อยมาครับ
ค่ะ
กินแหนงแข่งใจกันอยู่นะ
ส่วนแม่ของเด็กค่ะคุณแม่ทิพรัตน์อายุ 43 ปีบอกมันทนไม่ไหวจริงๆกับพฤติกรรมผู้ก่อเหตุเพราะว่ามีการด่าลูกเธอทุกวันครั้งนี้แม่บอกมันทนไม่ไหวแล้วเพราะเอาเท้ามาถีบลูกเธอด้วยค่ะส่วนที่ผู้ก่อเหตุอ้างบอกว่าถูกด่าแขวะนั้นคุณแม่บอกไม่จริงเพราะจริงๆแล้วเนี่ยลูกสาวของเธอกำลังเล่นเกมแล้วเด็กเกิดหัวร้อนก็ด่าคนในเกมไม่ได้ด่าแขวะใคร
โอ
อ้าว้ฟังแม่ของเด็กบ้างค่ะ
มันก็โดดต่อยกับเด็กมันเล่นเกมกันที่ Free Fire
ครับ
พอมันยิงกันมันก็ด่าในเกมมันก็หาว่าด่ามัน
ครับ
มันก็ด่า อย่างนั้นอย่างนี้
อ๋อด่าแบบนี้เลยแล้ว
ด่าลูกสาวหนู
ครับแล้วพี่ว่าอะไรครับว่า
หนูก็มาบอกว่ามันอะไรกันนะกันหนาอยู่ซอยเดียวกันเนี่ยหนูก็ถามเงี้ย
ครับ ครับ
มันบอกทำไมแล้วมึงจะอะไร
ครับ
แล้วมันก็มาหาเรื่องผัวหนูต่อยผัวหนู
ต่อ
ผัวหนูก็ช่วยหนูมันก็ไปเอามีดมาฟันเลย
คุณแม่บอกแบบนั้นเขาด่าในเกมเขาด่าเรื่องยิงกันในเกม
เวลาเล่นเกมแล้วมันของขึ้นไง
มันก็สบถไปอย่างเงี้ยอันนี้อีดาบเห็นไหมยาวเบอร์นี้ค่ะ
อย่างนี้เหรอ อ๋อ โอ้โห ครับ
อีดาบที่ลุงไปคว้ามาสู้มันไม่ใช่ด้ามเล็กๆนะยาวเป็นเมตรอ่ะ1 เมตรอะค่ะแล้วฟันไปที่หัวแม่เด็กจนเป็นแผลยาว3 นิ้วโอ้โหตายแล้วแผลยาว3 นิ้วไม่เบานะเลือดเนี่ยไหลอาบหัวค่ะเจ้าหน้าที่ก็เลยพาคุณแม่ส่งตัวไปรักษาแผลที่โรงพยาบาลแล้วก็ให้ผู้บาดเจ็บไปแจ้งความเอาผิดค่ะ
เดี๋ยวคดีก็ต้องสืบกันไปละครับนะฮะทั้งตัวลุงนิดทั้งตัวคุณแม่ทั้งสองฝั่งเลยนะไปดูรายละเอียดอีกครั้งว่าเรื่องราวที่เกิดขึ้นมันเป็นอย่างไรกันแน่ว่าใครทำใครอะไรยังไงนะฮะจะได้ดำเนินคดีกันต่อฮะ
คือมาอีกเรื่องหนึ่งโอ้โหเรื่องนี้ก็เป็นเรื่องเป็นราวแล้วสลดหดหูใจตรงที่ปืนมันหาง่ายอะไรเบอร์นี้
ครับ
หนุ่มคนหนึ่งค่ะนัดเคลียร์ใจกับแฟนสาวซึ่งเรียนม.6 นะก็คือเหมือนกับว่าระแคะระคายแฟนเขาแฟนสาวนี่ขอเลิกจะไปมีคนใหม่แน่ๆเลยเอาปืนมาด้วย
โอ้โห
แล้วปรากฏว่าชักปืนยิงจนแฟนสาวตายยิงไป2 นัดแล้วเสร็จตัวเองหนีเข้าป่าไปหลบหนีตำรวจเกลี้ยกล่อมอยู่นานนะคะไปดูหน่อยค่ะ
ครับ
เดี๋ยวลอง ท่านรองผู้การ เดี๋ยวผู้การไปรับเอง พ่อมา พ่ออยู่ไหนพ่อ ท่านรองผู้การมายังใจเย็นใจเย็นไม่ต้องกลัวตำรวจไม่ทำอะไร ไปพ่อไป
พ่อไปรับสุดท้ายเกลี้ยกล่อมอยู่นานตกลงกันได้พ่อหนุ่มคนนี้ลูกเอ้ยหมดอนาคตเลยอายุ 20 เองนะคะคุณผู้ชมตำรวจต้องเกลี้ยกล่อมบอกมอบตัวเธอมอบตัวเธอเพราะว่าหลังก่อเหตุยิงแฟนสาวที่เรียนม.6 ตายไปเนี่ยก็หนีเข้าไปซ่อนตัวในป่า 8 ชั่วโมงอะค่ะ อยู่ที่ตำบลตูมอำเภอศรีรัตนะจังหวัดศรีสะเกษนะคือก่อนหน้าที่จะหนีเข้าป่าเนี่ยนะคะคุณผู้ชมคะปรากฏไปก่อเหตุแบบนี้นี่รองเท้าก็ไม่ได้ใส่นะเนี่ยวิ่งหนีไปทั้งอย่างนี้สภาพแบบนี้ค่ะก่อนหน้านี้ไปก่อเหตุยิงขอใช้ชื่อสมมุติว่าน้องเอนะน้องเอเนี่ยเป็นนักเรียนชั้นม.6
ครับ
อายุแค่18 ปีเองแล้วปรากฏว่าไอ้ที่ยิงไปกระสุนน่ะเข้านัดสำคัญพอดีคือที่หน้าอก1นัด
โอ้โห
แล้วเข้าขมับซ้ายอีก1นัดรวมเป็น2นัด
ครับ
ก็เลยพาตัวน้องเอส่งโรงพยาบาลศรีรัตนะแต่ว่าน้องเอมาเสียชีวิตภายหลัง หลังจากก่อเหตุพ่อหนุ่มคนนี้ก็วิ่งหนีเข้ามาซ่อนในป่านะคะ งานนี้ ถึงขั้นท่านรองผู้การจังหวัด พันตำรวจเอกสุภชัยศักรินพานิชกุลเนี่ยนำกำลังไปด้วยตัวเองค่ะทั้งตำรวจทั้งฝ่ายปกครองปิดล้อมตรวจค้นพื้นที่8 ชั่วโมงกว่าๆยังไม่เจอร่องรอยเลยต่อมาเจ้าหน้าที่ก็เลยให้คุณพ่อเนี่ยส่งข้อความผ่านโทรศัพท์มือถือเกลี้ยกล่อมให้ลูกชายมามอบตัว เจ้าหน้าที่บอกรับรองความปลอดภัยไม่ทำอะไรไม่นานปรากฏว่าลูกชายเนี่ยส่งข้อความกลับมาหาพ่อกับผู้ใหญ่บ้านบอกให้ไปรับตัวที่แถวแถวคลองระวีพื้นที่ต่อเขตหมู่บ้านทุ่งสว่างคงคิดแล้วแหละจะหนีไปก็ จะทำอะไรข้าวก็ไม่มีกินไม่รอดอ่ะ
มันไม่รอดอยู่แล้วนะฮะ
ไม่รอดอ่ะ
ตำรวจเขาพลิกแผ่นดินอยู่แล้ว
ใช่แล้วก็ปรากฏว่าตอนที่ออกมามอบตัวเนี่ยก็มาพร้อมของกลางอาวุธปืนลูกโม่ดัดแปลงอีก1กระบอกที่ใช้ก่อเหตุแล้วมีกระสุนปืนอีก6นัด คือเจ้าตัวเนี่ยยอมรับสารภาพกับตำรวจบอกว่าที่ทำไปเนี่ยก็เพราะว่า ตัวผู้หญิงเนี่ยปันใจไปให้ผู้ชายคนอื่นตัวเองเนี่ยคบหาดูใจกับผู้หญิงเนี่ยมาตั้งแต่ตัวเองอายุ
ครับ
17 ปีตอนนี้ 20 ปีใช่ไหมคบกันมา 3 ปี
ก็คบมา 3 ปี
ก่อนเกิดเหตุเนี่ยผู้ชายเนี่ยขี่มอเตอร์ไซค์มาเจอฝ่ายหญิงโดยบังเอิญก็เลยจอดเรียกคุยปัญหาเคลียร์ใจกันหน่อยสิที่ผู้หญิงพยายามตีตัวออกห่างเนี่ยแล้วตัวเองก็ระแคะระคายรู้มาว่าผู้หญิงเนี่ยตีตัวออกห่างเพราะกำลังมีผู้ชายคนใหม่แต่ผู้หญิงไม่ยอมคุยด้วยค่ะ
ครับ
เขาก็เลยเอาปืนนี่น่าสนใจตรงนี้ปืนเนี่ยเจ้าได้แต่ใดมาเขาสั่งซื้อออนไลน์มาในราคา 7,500 บาท ยิงใส่เลย
ครับ
ปืนมันหาง่ายเบอร์นี้เลยเหรอ อ่ะไปฟังหน่อยค่ะ
เอาเงินไหนไปซื้อ นัดมาเจอคุยเรื่องอะไร
ไม่ได้นัดครับ
เราไปเจอกันยังไง
ขับรถเจอครับ
โอ้พอดีเลยเหรออ๋อนี่บังเอิญกันนั้นเลยเหรอแล้วเองต้องเตรียมการไปดิแล้วเอาปืนไปด้วยทำไมอ่ะ
ผมเลยเตรียมการครับ
แล้วไม่ต้องเอาปืนไปเลย
ปืนอยู่ในกระเป๋าตลอดเลยครับ
เหรอ
ครับ
แล้วเราก็ต้องรู้เส้นทางว่าเขาจะมาเส้นทางนี้ดิเราเสมอเราไปดักดิ ฮะ พูดไปหมดเลยไม่จะไป เองก็ต้องรู้ว่าเขาต้องผ่านเส้นทางนี้ไปโรงเรียนอยู่แล้วใช่ไหม ใช่ไหมเองไปดักรอใช่ไหม
อยากคืนดีกับเขาใช่ไหม
อยากคืนดี
ใช่ไหม
คือเจ้าหน้าที่ที่ถามเนี่ย
เออ
ก็คงไม่เชื่อคำให้การแหละว่าไปบังเอิญเจอ
ใช่
เพราะปืนก็เตรียมไปคุณเตรียมการไว้ก่อนอยู่แล้วเหรอคุณรู้อยู่แล้วว่าเขาจะไปโรงเรียนเขาต้องผ่านเส้นทางนี้
ใช่ ไปเคลียร์ยังไงเอาปืนไปด้วยมันไม่ได้ตั้งใจไปเคลียร์หรือเปล่าถูกไหม
ใช่แล้วสั่งซื้อปืนออนไลน์ทำไม
ครับ
เนี่ยผู้ใหญ่บ้านค่ะท่านนี้ผู้ใหญ่บ้านบอกว่าได้รับแจ้งว่ามีหนุ่มสาวกำลังทะเลาะกันเสียงดังอยู่ที่วัดในป่าคือกลัวจะมีเหตุร้ายแสดงว่ามีคนมาแจ้งตั้งแต่ตอนที่ยังไม่ลงมือยิงด้วยซ้ำอ่ะคือทะเลาะกันนะคะผู้ใหญ่บ้านบอกขี่รถมาดูปรากฏว่าหนุ่มสาวขี่รถออกจากวัดไปคนละคันก็เลยขี่รถตามดูอยู่ห่างๆพอถึงที่เกิดเหตุก็เห็นผู้ชายเนี่ยเอาปืนจ่อหน้าอกผู้หญิงแล้วลั่นไกทันทีคือไม่รออะไรเลย
เออ
ไปเลยหนึ่งนัดค่ะพอเข้าหน้าอกหนึ่งนัดปั๊บเอาปืนไปจ่ออีกที่ขมับซ้ายอีกนัดคือคงกลัวไม่ตายหรือยังไงนี่คือแบบตั้งใจเจตนาก่อเหตุมากอะค่ะ คือผู้ใหญ่บ้านบอกพยายามร้องบอกให้เด็กผู้ชายเนี่ยหยุดแต่มันไม่ทันเพราะเหตุการณ์มันเกิดเร็วมากค่ะพยายามจะเข้าจับกุมตัวแต่ว่าเด็กผู้ชายคนร้ายขี่รถหนีก็เลยแจ้งตำรวจกับหน่วยกู้ชีพมาช่วยคนเจ็บ ล่าสุดเช้าวันนี้นะคะผู้สื่อข่าวไปที่บ้านของน้องเอนักเรียนชั้นม.6 ที่เสียชีวิตนะคะปรากฏโอ้โหนี่ดูสภาพสิคะเศร้ามากเป็นความสูญเสียที่ไม่มีใครคาดคิดว่าจะเกิดขึ้นมันช็อกอะค่ะ คุณแม่ของน้องเอคุณแม่บัวพันธ์เนี่ยบอกว่ามีลูก2คนตั้งความหวังกับลูกสาวคนนี้มากเพราะว่าเป็นคนตั้งใจเรียนแล้วก็ตั้งใจจะส่งเสียให้เรียนจบสูงที่สุดเท่าที่จะสามารถส่งได้เลยแหละแต่ก็มาเกิดเหตุการณ์เศร้าแบบนี้ขึ้นก่อนคุณแม่บอกเสียใจมากอยากจะเจอหน้าไอ้คนที่ทำค่ะอยากจะถามว่าทำไมถึงใจร้ายไม่สงสารครอบครัวสงสารน้องเลยเหรอแล้วก็ในช่วงบ่ายวันนี้ค่ะศพของน้องจะมาถึงที่บ้านคุณแม่บอกเตรียมสถานที่ที่บ้านจัดงานศพไว้แล้วไม่คิดเลยว่าต้องมาจัดงานศพให้ลูกสาวตอนนี้เสียใจมากๆเลยค่ะ
อืม ครับ
ฟังคุณแม่หน่อยค่ะ
มันเป็นอย่างเขาต้องเอาปืนมาขู่ขากันแบบนี้ มันจอจ้องขาชีวิตได้แบบนี้มันบ่แม่นว่าสิมันยิงให้เจ็บให้ปวดได้นี่มันจอยิงเลยข้างขวาข้างซ้ายนี่แล้วก็มายิงหม่องนี้น้ำนี่สองกระสุนนี่ ต้นนี้นี่
คันถ้าเกิดเพิ่นมาขอโทษขอขมานี่แม่สิคิดจังไดครับ
โอ้ยก็บ่อยากให้อภัยแล้วมันคิดจังไหนมันคิดบ่ได้แล้วมันสิมันอยากให้ตายไป
ตำรวจแจ้ง3ข้อหาหนักนะคะแน่นอนฆ่าผู้อื่นโดยเจตนา2มีอาวุธปืนในครอบครองโดยไม่ได้รับอนุญาต3พกพาอาวุธปืนไปในทางสาธารณะอีกต่างหากค่ะ
ข่าวช่อง 8 ครบเครื่องเคียงข้าง